เชฟคือ
อะไร
เชฟกับไข่เจียวไหนน่ากินกว่ากันวะเนี่ย
คิดอ่ะ
เชฟแซ่บไงไข่เจียวอร่อย แบบไม่ติดน้ำมันครับ แพลวทำไข่เจียวแม่ทำไก่ต้มน้ำปลามาให้ โหหอมเลยนะหอมแบบหอมฟลุ้งเลย
ออกไหม
เฮ้ย แบบดีเลยนะ เขาบอกว่าสูตรเขาครับ
ใช่
โตเกียวนายตาพ่อไป ครับไปเรียนเต้นละ ป้าแจ๋วไปหมดเลยครับ อยู่บ้านไม่กี่คนทำกันเองอาทีนี้ ว้าวไปทานกันครับเสร็จแล้วครับ วันนี้ครับไข่เจียวฝีมือแฟนครับ เอาละครับ การที่เราได้กินไข่เจียว
ชิมหรือยัง
ที่เขาทำถือว่าเวลาอันน้อยนิดที่เขาจะมาทำให้เราได้
อันนี้ยังไม่ชิมใช่ไหม
<coughs> ยัง
โอเค
แต่วันนี้แม่ทำไก่ต้มน้ำปลามาให้ป้าแจ๋ว ที่บ้านไปหมดเลยไปเรียนเต้นกับน้องนายตะ ร้อนมากเลย ก็เลยทำกินกันเองครับ
ชิม เค็มไหม
ไม่เค็มพอดีแต่เกือบแต่ตอนนี้พอดี ชอบรสนี้ไม่ได้อวยแต่ชอบ แต่ถ้าอีกนิดเดียวจะออกเค็ม
อ่า อันนี้แบบไม่อวยอันนี้แบบสดๆนะคะ
สดๆครับชุมชิ้นตรงนี้เลย
แต่แพรจะกินกาแฟก่อนกินข้าวตลอดนะคะทุกเช้า
เนี่ย แล้วพอกินข้าว ก็อิ่มไว แล้วบานเลย ออกไปซื้อมาเพิ่มด้วยพวกเกาเหลา
ป้าแจ๋วชอบด่า ตั้งใจทำอะไรเยอะๆไว้ให้กินแต่เรากินนิดเดียว
ใช่ แล้วกินกาแฟไปแล้วก็จะอิ่มไว ตลอดผมไปตักข้าวครับไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เราจัดโปรนะคะ ใครที่อยากควบคุม 1 การกิน 2 น้ำหนัก 3 ช่วยเรื่องระบบขับถ่าย นี่เลยค่ะพราวคอฟฟี่ใครที่เป็นสายกาแฟนะคะใครที่ทานอยู่ก็รีวิวด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้างสั่งไปแล้วรอบที่แล้วได้ของกันหรือยังรีวิวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกาแฟจอยจากกาแฟจอยตอนนี้เขาจัดโปรปกติแล้ว390 บาท 1ห่อ390 บาทแต่วันนี้เราจัดโปรให้ที่ 290 1 แถม 1 ได้ 2 ห่อกันเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนขารีบเลยนะคะ โปรนี้เราจะหมด น่าจะหมดเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าเรากำหนดไว้ว่าวันที่ 19 โปรนี้ถึงวันที่ 19 ทางโรงงานแจ้งมาว่าถึงวันที่ 19 เพราะฉะนั้นใครตุนได้ตุน ใครไม่เคยลอง อยากลองโอกาสดี นาทีทอง 1 แถม 1 290 บาท พิมพ์สนใจได้เลยค่ะ พราวคอฟฟี่ค่ะ